โคตรระเบิดที่รัสเซียขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งระเบิดทั้งมวลมีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหน Aviation Thermobaric Bomb of Increased Power หรือ Father of All Bomb ที่ถูกสร้างโดยรัสเซียเป็นระเบิดที่ไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกอ้างว่าทรงพลังที่สุดในโลก FOAB ประสบความสำเร็จในการทดสอบภาคสนามในช่วงเย็นของวันที่ 11 กันยายน ปี 2007 มันมีพลังงานเทียบเท่ากับ TNT 44 ตัน โดยใช้ระเบิดแรงสูงชนิดใหม่ประมาณ 7 ตัน แรงระเบิดและคลื่นกระแทกของระเบิดให้ผลคล้ายกับระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีขนาดเล็ก อาวุธเทอร์โมบาริกแตกต่างจากระเบิดทั่วๆไป มันจะระเบิดกลางอากาศก่อนจะสร้างคลื่นระเบิดที่ยาวและนานกว่าปกติ ซึ่งในการทำเช่นนั้น พวกมันจะสร้างความเสียหายในพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าอาวุธทั่วไปที่มีมวลใกล้เคียงกัน โดยพลเอกอเล็กซานเดอร์ ลุกชิน รองเสนาธิการทหารรัสเซียระบุว่า FOAB อันตรายมากกว่า Mother of All Bomb เนื่องจากอุณหภูมิใจกลางระเบิดที่สูงกว่าเป็น 2 เท่า